สวัสดีครับ ในขณะนี้นะครับกำลังมีการระบาดของไวรัสชิคุนกุนยาที่ประเทศจีน มณฑลกวางตุ้งเมืองฝอซานนะครับ แล้วก็ได้เริ่มลามเข้าไปที่ปักกิ่งและฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครจะไปเที่ยวแถวนั้นก็จะต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะฮะ ที่สำคัญครับไวรัสตัวนี้มีการระบาดที่ประเทศไทยอยู่เป็นครั้งคราวแล้วตั้งแต่สมัยอดีตกาลจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของไวรัสชิคุนกุนยามาเล่าให้ฟังนะครับว่าอาการของมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วมีอะไรที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังบ้าง มันรุนแรงได้ไหมถึงชีวิตได้หรือเปล่า แล้วเราจะมีการป้องกันการรักษาของ โรคนี้เนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับมณฑลกวางตุ้งเมืองฝอซานนะครับมีการระบาดของไวรัสชิคุนกุนยาเนี่ยนะฮะได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วจำนวนที่ติดเชื้อตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ โดยวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยถึง หกพันห้าร้อย รายนะครับ แล้วที่สำคัญครับมันเริ่มมีการกระจายเข้าไปที่บริเวณข้างเคียงก็คือปักกิ่งแล้วก็ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยเรายังไม่ได้ทราบชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีการรายงานแบบเกาะติดสถานการณ์ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เชื่อได้ว่าน่าจะกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับ ยังโชคดีอยู่ที่ว่าทั้ง ทั้งหมดที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับอาการไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่เจอว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การระบาดในครั้งนี้นะครับ ทางประเทศจีนนะครับก็ได้ทำการพยายามกวาดล้าง แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นพาหะนำเชื้อโรคเนี่ยไปติดให้คนอื่นนะครับ นี้เมื่อกี้เราพูดถึงยุงลายมาแล้ว ขอพูดเลยว่าวิธีในการติดเชื้อตัวนี้เนี่ยมันจะต้องติดจากคนสู่คนผ่านทางยุงลายเท่านั้นนะครับ อ่า ผ่านทางยุงลายเท่านั้นเลยนะครับ วิธีอื่นๆเนี่ยจะติดได้ยากมาก เช่น ถ้าเราบริจาคเลือดในขณะที่เรากำลังมีเชื้อโรคอยู่ในเลือดเนี่ย อันนั้นก็จะสามารถทำให้คนที่ได้รับเลือดเนี่ยติดไปได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดแม่ตอนใกล้คลอดโดนยุงกัดแล้วเกิดมีเชื้อโรคตัวนี้อยู่ในกระแสเลือดเยอะก็จะสามารถถ่ายทอดให้สู่ทารกได้ แล้วการถ่ายทอดให้ทารกแบบวิธีนี้ อันตรายมากนะครับ เพราะว่าทารกที่เกิดมาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอันตรายสูงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าโรคอันตรายมันเป็นแบบไหนกันแน่ในกรณีของไวรัสชิคุนกุนยานะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันติดต่อกันได้ยังไงเนี่ยนะฮะอาการของเขาที่ปรากฏมานะครับ ก็คือมันจะเริ่มมีอาการประมาณสัก สามถึงเจ็ด วันหลังจากที่เราโดนยุงกัดนะครับ ยุงตัวนั้นจะต้องเป็นยุงที่มีเชื้อนะครับ ปัจจุบันยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นจะต้องโดนกัดกี่ครั้งกี่ตัวนานแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีใครทราบชัดเจนว่ามันจะทำให้ติดได้เร็วขนาดนั้นหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับ แต่ที่แน่ๆคืออย่าไปโดนยุงกัดจะดีที่สุดนะครับ สามถึงเจ็ด วันนี่คือโดยเฉลี่ย แต่ว่าระยะเวลาจริงๆเนี่ยคือได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสอง วันนะครับ ถ้าใครจะมีอาการขึ้นมาจริงๆก็ภายในเวลาประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยจะเกิดอาการขึ้นมาแน่ๆ นับตั้งแต่โดนยุงกัดนะครับ เชื้อตัวนี้จะไม่สามารถแพร่ได้ด้วยการไอ การจาม การสัมผัส การรับประทานอาหารร่วมกันแต่อย่างใดนะครับ แต่จะต้องติดทางเลือดเท่านั้นนะครับ ทางเพศสัมพันธ์นี้ก็ไม่พบว่ามันมีการติดได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทราบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะมีอาการ มันมีคนไข้ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แต่ก็จะถือว่าเป็นพาหะนะฮะ จะมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกาย ถ้าเกิดยุงมากัดเขาแล้วไปกัดคนอื่น ก็จะสามารถถ่ายทอดเชื้อตัวนี้ให้กับคนอื่นได้เช่นกันนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นถ้าจะมีอาการก็จะมีในเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสิบสอง วันอย่างที่บอกไปนะครับ ไวรัสตัวนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับโควิดเล็กน้อยตรงที่สารพันธุกรรมของมันก็คือ อาร์ เอ็น เอ สายเดี่ยว หรือที่เราเรียกว่า single stranded อาร์ เอ็น เอ นะครับ แต่ว่ามันเป็นไวรัสคนละชนิดกันเลยนะครับ ไวรัสชิคุนกุนยาตัวนี้เนี่ยนะครับ มันอยู่ในวงที่เราเรียกว่า Family Togaviridae นะครับ ใน genus Alpha Virus นะ ตรงนี้คือชื่อแปลกๆ แต่ว่ามันคนละอย่างกันกับตัวโควิดนะครับ โควิดอยู่ในกลุ่มโคโรนาไวรัสนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับ Togaviridae เลยสักนิดเดียวนะครับ ทีนี้อาการของมันเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าจะแสดงอาการเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะมีก็คือไข้สูงฉับพลันเลยนะครับ ไข้สูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็จะมีอาการปวดข้อมากๆ โดยข้อที่ปวดเนี่ยมักจะเป็นทั้งสองข้างนะส่วนใหญ่จะเป็นที่นิ้วนะครับ นิ้วกับในมือนะครับ กับตรงเท้ากับนิ้วเท้าเนี่ยจะเป็นเยอะนะฮะ ถ้าเป็นมากๆมันก็จะลามมาข้อมือข้อศอกข้อเข่าข้อสะโพกอะไรเงี้ยก็จะตามมาได้ด้วยนะครับ สองอย่างนี้คืออาการหลักๆของเขา แต่ก็จะมีอาการอื่นได้นะครับ เช่นปวดหัวมาก คลื่นไส้อาเจียนนะครับ ตาแดงนะฮะ แล้วบางคนเนี่ยก็มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามมานะฮะ ส่วนใหญ่มันจะเกิดอาการทุกอย่างขึ้นอย่างรวดเร็ว คือวันนี้สบายดี พรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บ ไข้สูง ปวดหัว ปวดกระดูก ปวดข้อ เยอะ เยอะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ประมาณสัก สามสี่ วันก็จะเริ่มมีผื่นขึ้นนะครับ โดยผื่นนี่มันจะเป็นจุดแดงๆนะครับ ทั่วร่างกายเลย โดยจะเริ่มบริเวณตรงหน้าอกกับหลังก่อน แล้วมันจะคันมากด้วยนะครับ คันมากๆ ในขณะนั้นก็ยังจะไม่สบายอยู่ ยังคงมีอาการพวกเมื่อกี้ที่บอกไปนะฮะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งในการที่มันจะหายด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มันจะหายด้วยตัวมันเอง แต่ปัญหาก็คือว่าหลังจากหายแล้วเนี่ยนะครับ มีหลายคนเลยทีเดียวที่จะยังมีอาการปวดข้อหลงเหลืออยู่ หรือบางคนตอนแรกอาการปวดข้อมันดีขึ้นแล้ว แต่ว่ากลับมาเป็นใหม่นะครับ แล้วกลับมาเป็นใหม่เนี่ย หรือว่าปวดหลังจากตอนแรกที่ป่วยเนี่ยมันไม่หายเนี่ย มันเป็นได้เป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับ ดังนั้นโรคนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นโรคที่น่ารำคาญมาก เพราะว่าเวลาปวดข้อทีนึงมันปวดมาก ปวดจนทำอะไรไม่ได้เลย ปวดจนเพลียเลยนะครับ แล้วบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าวิตกกังวลอะไรตามมา เพราะว่ามันทำยังไงมันก็ไม่ค่อยดีขึ้น มันไม่หายนะครับ นี่คือปัญหาที่หนักที่สุดของโรคชิคุนกุนยานะฮะ ทีนี้ถึงแม้ว่าหลายคนที่เป็นโรคนี้จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต แต่มันก็จะมีคนที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ นั่นก็คือในเด็กที่ติดมาจากแม่ตอนช่วงที่แม่เนี่ยได้รับเชื้อเข้ามาใหม่ๆ แล้วคลอดออกมาเลย มันมีการติดผ่านทางรกออกมาได้นะครับ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ เช่นเบาหวาน ความดันสูงนะครับ โรคหัวใจ โรคปอดเรื้อรังนะครับ และคนที่สูงอายุนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดโรครุนแรงได้นะครับ โรครุนแรงของชิคุนกุนยาอาการเป็นยังไงได้บ้างนะครับ อาการของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หลายระบบเลยทีเดียว เช่น แทนที่จะมีแค่ตาแดงที่เราเรียกว่า conjunctivitis คือเป็นเยื่อข้างหน้าของของตาเนี่ยมันแดงนะครับ มันก็สามารถเกิดอาการที่รุนแรงกว่านั้นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า retinitis ก็คือจอประสาทตาอักเสบนะครับ หรือ uveitis ก็คือส่วนลึกของลูกตาเนี่ยมันเกิดการอักเสบได้นะครับ มันสามารถเข้าสู่ระบบประสาทได้ทำให้เกิดสมองและเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับอ่า meningoencephalitis ซึ่งอันเนี้ยร้ายแรงมากนะครับ บางคนมีอาการปวดหัวมาก มีอาการชักได้นะครับ ทำให้เกิดไขสันหลังอักเสบที่เราเรียกว่า myelitis ได้ พวกนี้ถ้าอักเสบมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการอัมพาตเลยนะครับ ของบริเวณที่ไขสันหลังมันไปควบคุมนะครับ ถ้ามันโดนทั้งไขสันหลังก็แน่นอนก็อัมพาตหมดเลยก็ได้นะครับ ต่อมาเกิดอาการตับอักเสบรุนแรงได้ เกิดไตวายได้นะครับ ไตอักเสบรุนแรงได้นะครับ เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบรุนแรงได้ นี่ พวกนี้คือสิ่งที่เวลามันเป็นรุนแรงเราจะเจอได้ นอกเหนือจากนี้ผื่นเมื่อตะกี้เนี่ยปกติที่เจอนะครับ มันจะเป็นผื่นคันสีแดงธรรมดานะครับ แต่จะมีคนที่โชคร้ายแล้วกลายไปเป็นผื่นที่รุนแรงนะครับ มันจะเป็นผื่นเป็นตุ่มขึ้นมาเลย แล้วก็มีเลือดออกด้วยนะครับ อันนี้คือถือว่าอันตรายสุดๆไปเลยนะครับ โรคนี้นะครับวินิจฉัยได้ยังไง เราจะสามารถทำการตรวจเลือดหา พี ซี อาร์ ดูเชื้อตัวนี้ได้ครับนะอันนี้คือเป็นวิธีที่แม่นที่สุดนะแต่ก็จะมีวิธีอื่นๆเหมือนกัน เช่นการเพาะไวรัสนะครับ เอาไปเอาไปเพาะเลี้ยงนะครับ เพื่อตรวจว่ามีไวรัสตัวจริงหรือไม่นะครับ หรือว่าตรวจดูแอนติบอดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ การตรวจ พี ซี อาร์ หาตัวเชื้อตรงๆเนี่ยจะเป็นวิธีที่เร็วแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับ การรักษา เป็นแค่การรักษาตามอาการเท่านั้นครับ เรายังไม่มียาต้านไวรัสแต่อย่างใดนะครับ เรารักษาถ้าปวดข้อเราก็ให้ยาแก้ปวดนะครับ พวกนี้แค่นั้นเลยนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่การรักษาอย่างเดียวครับ มันจะต้องวินิจฉัยแยกกับโรคอื่นๆที่อาการคล้ายกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ายุงลายกัดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการนำเชื้อตัวอื่นได้ เช่นไข้เลือดออก เดงกีไวรัสนะครับ เชื้อไวรัสซิก้านะครับไข้เลือดออกผมเคยทำคลิปไป สองสาม ครั้งแล้ว อาการของไข้เลือดออกเนี่ย มันจะมีอาการไข้สูงปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นหลักนะครับ มันจะไม่ได้ปวดกระดูกเหมือนกับกรณีของชิคุนกุนยานะครับ อาจจะมีปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียได้ในกรณีไข้เลือดออกนะฮะ แล้วไข้เลือดออกเนี่ยผื่นของเขานะครับ มันจะขึ้นมาตอนที่ ดีขึ้นแล้ว ตอนที่หายแล้ว ผื่นจะขึ้นแดงทั้งตัวแล้วคันมากนะครับ แต่ผื่นของชิคุนกุนยาเนี่ยมันจะขึ้นตั้งแต่ตอนที่กำลังป่วยอยู่ ไม่ใช่ขึ้นตอนที่หายแล้วนะครับ จะต่างกันตรงนี้ และสองโรคนี้เนี่ยเวลาที่เราเจาะเลือดนะครับ เราก็จะเจอว่าในไข้เลือดออกเนี่ยเราจะเจอเม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลเนี่ยต่ำนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น ชิคุนกุนยาเนี่ยจะไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่นะและแน่นอนไข้เลือดออกก็จะมีปัญหาเรื่องของเกล็ดเลือดต่ำนะครับ เกิดเลือดออกได้ แต่ว่าชิคุนกุนยาจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ยกเว้นกรณีที่เป็นรุนแรงในคนที่มีความเสี่ยงเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนซิก้าเนี่ยมันก็จะอาการไม่ค่อยรุนแรงเท่ากับไอ้สองโรคนั้น อย่างไรก็ตามครับ เราไม่มีทางบอกได้หรอกครับว่าคุณโดนยุงลายกัดหรือว่าโดนอย่างอื่นนะครับ มันมีอาการอื่นๆของโรคอื่นที่ดันไปคล้ายกับโรคชิคุนกุนยาได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไข้ฉี่หนู เลปโตสไปโรซิสนะครับ มาลาเรีย อ่า พวกนี้ก็คล้ายกันนะครับ หรือว่าการติดเชื้ออื่นๆนะฮะ ซึ่งคุณหมอที่เขาดูแลเนี่ยจะต้องแยกไอ้โรคพวกนี้ออกให้ได้นะครับ บางคนโดนหมัดกัด โดน โดนตัวไรอะไรกัดมานะครับ ก็กลายเป็นโรค ต่างๆที่เกิดจากของตัวพวกนั้นกัดนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีอาการคล้ายกับกรณีโรคชิคุนกุนยาได้นะครับ การรักษาเป็นการรักษาตามอาการนะครับ หลายคนเนี่ยก็คงจะ สงสัยละ เฮ้ย แล้วทำไมถึงปวดข้อได้มากขนาดนั้น ทำไมถึงปวดได้นานขนาดนั้น แล้วทำไมมันต้องปวดข้อด้วย นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไวรัสตัวนี้เนี่ย เวลามันเข้าไปในร่างกาย มันจะไปซ่อนตัวอยู่ในเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า แมคโครฟาจ นะครับ แมคโครฟาจ ปกติมีหน้าที่ในการจับของแปลกปลอมแล้วกิน แล้วจากนั้นก็ย่อยทิ้งนะครับ แต่มันจะมีเชื้อโรคบางชนิดที่มันสามารถที่จะหลบเลี่ยงการโดนย่อยในแมคโครฟาจได้ แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ ตัวชิคุนกุนยานี่แหละครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันสามารถซ่อนอยู่ในเซลล์ที่เรียกว่าไฟโบรบลาสต์ได้นะครับ แล้วในข้อเข่าเราเนี่ยจะมีเซลล์เซลล์หนึ่งชื่อว่าเป็น synovial fibroblast นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซลล์ที่เอาไว้บุตรงบริเวณข้อต่อของเรานะครับ แล้วมันก็มีหน้าที่เจริญไปเป็นข้อต่อ ถ้าไวรัสมันเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่ามันสามารถทำให้เซลล์ตัวนั้นตายและเกิดการอักเสบได้ มันก็เลยทำให้มีการปวดตรงบริเวณข้อได้ค่อนข้างที่จะมากกว่าไวรัสชนิดอื่นๆนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงปวดข้อ ส่วนว่าทำไมบางคนถึงไม่ปวดข้อแบบนานๆ แต่ว่าบางคนเนี่ยปวดเป็นเดือนเป็นปีเลยเนี่ย อันเนี้ยเขายังไม่มีใครที่จะหาข้อสรุปได้ เพราะว่าเขารู้ว่าบางคนเนี่ยสามารถกำจัดไวรัสทั้งหมดออกจากร่างกายได้จนไม่เหลือซากเลย แต่บางคนก็กำจัดได้ไม่หมดนะครับ บางคนกำจัดได้แล้วเหลือแต่ซากแล้วเนี่ย ซากมันไม่ควรจะทำให้เกิดอะไรได้แล้ว แต่ว่ามันดันไปคล้ายกับส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย เช่นข้อ ทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานเนี่ยออกมาต่อต้านนะครับ ทำให้เกิดข้ออักเสบทั้งนั้นที่เชื้อมันก็ไม่หาย มัน มันไม่มีอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว มันหายไปหมดแล้วนะครับ ก็เกิดอาการอย่างนั้นขึ้นมาได้ คล้ายๆกับอาการโรครูมาตอยด์เลยนะครับ บางคนเนี่ยก็จะมีอาการปวดตรงบริเวณข้อนิ้วสองข้างนะครับ ข้อตรงบริเวณเท้าอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็เป็นมาถึงข้อมือ แล้วซ้ำร้ายนะครับ บางคนมีอาการคล้ายๆกับโรคทางภูมิต้านทานด้วย เช่นอาการที่เรียกว่า Raynaud's phenomenon นะครับ Raynaud's phenomenon นี่ก็คืออาการที่เวลาโดนน้ำเย็นแล้วเนี่ยหลอดเลือดตรงบริเวณนิ้วเนี่ยมันจะหดตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้สมมุติว่าผมเป็น Raynaud ที่นิ้วชี้เนี่ย นิ้วชี้มันก็จะซีดขาวไปเลยนะครับ แล้วเจ็บด้วย ส่วนนิ้วอื่นๆก็จะยังไม่เป็นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าหลอดเลือดหลอดไหน ตรงนิ้วไหน มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ทำให้บางคนเนี่ยไปตรวจแล้วคิดว่าเฮ้ยนี้เป็นโรคในกลุ่มภูมิต่อต้านตัวเอง ออโตอิมมูนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าซักประวัติดีๆจะรู้ว่ามันไม่ใช่นะครับ มันจะเกิดมาจากตัวนี้นะ เมื่อกี้เนี่ยผมขอย้อนไปนิดนึงเรื่องของการรักษาคนไข้ชิคุนกุนยาระหว่างที่มีอาการอยู่นะครับ ถ้าเรามีอาการปวดข้อตอนแรกเนี่ยเราจะให้พาราเซตามอลก่อนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะอะไรเราถึงไม่ให้ยาที่มันแรงกว่านั้น ไม่ให้พวกกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี Non-steroidal anti-inflammatory drugs ซึ่งเป็นยาที่ได้ผลดีมากในการปวดข้อในการรักษาการปวดข้อจากชิคุนกุนยา ก็ต้องบอกว่าเราต้องแยกโรคออกจากไข้เลือดออกให้ได้ซะก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราให้ยาในกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี เช่น ไอบูโปรเฟน นาพร็อกเซน อะไรพวกนี้เข้าไปในคนที่มีไข้เลือดออกเนี่ยอาการมันจะหนักขึ้นอาจจะมีเลือดออกได้จริงๆเลยนะครับ ต่อเมื่อเราแน่ใจว่าไม่ใช่ไข้เลือดออกจริงๆ ไม่ใช่โรคอะไรที่มันใช้ยาตัวนี้ไม่ได้จริงๆ เราถึงจะให้ยาในกลุ่ม เอ็น เอส เอ ไอ ดี เข้าไปเพื่อบรรเทาอาการปวดข้อนะครับ แต่สำหรับคนที่ปวดข้อเรื้อรัง คือผ่านจาก เจ็ด วันไปแล้วอ่ะไข้หายแล้วผื่นก็เริ่มดีขึ้นทุกอย่างเริ่มดี ค่าตับค่าไตกลับสู่ปกติแล้ว แต่ปวดข้อไม่หายอ่ะ อยู่เป็นเดือนเป็นปีเลยอย่างนั้นอ่ะ ในช่วงแรกเรามักจะให้ยาในกลุ่ม เอ็นเซด ต่อไปก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่หายสักทีเช่นผ่านไป สองถึงสาม อาทิตย์แล้วมันยังไม่ดีขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาตรวจดูซิว่ามีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนไหมถ้าไม่มีแล้วมันเกิดจากชิคุนกุนยาจริงๆเราอาจจะให้ยาในกลุ่มยากดภูมิต้านทานนะครับเช่นยาเมโทเทรกเซตนะครับหรือยาไฮดรอกซีคลอโรควินนะครับซึ่งตัวนี้จะต้องให้คุณหมอที่เขาตรวจรักษาเป็นผู้พิจารณาว่าจะต้องให้อย่างไรนะครับเพราะว่ายาสองตัวนี้ก็มีผลข้างเคียงของมันเองนะครับเช่นเมโทเทรกเซตเนี่ยต้องบอกเป็นยาที่หลายคนกินผิด บ่อยมากนะครับสมัยผมใช้ทุนเนี่ยจะเจอคนกินยาตัวนี้ผิดประจำเลยเพราะว่ามันเป็นยาที่กินสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแต่พอคนไข้เอาไปแล้วไม่ทันดูให้ดีก็จะคิดว่ามันเหมือนกับยาตัวอื่นคือต้องกินทุกวัน ซึ่งถ้าเกิดคุณกินเข้าไปทุกวันแล้วล่ะก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะกดการทำงานของไขกระดูกจนกระทั่งเม็ดเลือดของคุณเนี่ยเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงอะไรพวกนี้มันต่ำ พอต่ำก็จะติดเชื้อง่ายมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมามากมายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเมโทเทรกเซตเนี่ยเราต้องมั่นใจแน่ๆว่าเราจะต้องกินตอนช่วงที่แบบ เราเนี่ย รู้ชัวร์ว่ามันต้องกินอาทิตย์ละครั้งไม่ใช่กินทุกวันนะครับแล้วก็มีข้อควรระวังว่าห้ามตั้งครรภ์ด้วยเพราะมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ อ๋อเมื่อกี้อีกอย่างหนึ่งพูดเรื่องไวรัสซิก้าไวรัสซิก้าเนี่ยถ้าใครยังจำตอนช่วงมันระบาดใหม่ๆได้นะครับมันเป็นไวรัสชนิด ชนิดเดียวในหมู่ไวรัสเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดที่มันสามารถทำให้เกิด ความผิดปกติแบบความพิการแต่กำเนิดของทารกที่คลอดมาได้ส่วนอย่างอื่นเนี่ยจะไม่มี นะครับอ่าจะไม่มีนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ไวรัสชิคุนกุนยาต่อนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไฮดรอกซีคลอโรควินที่ใช้ในกรณีที่เรามีปวดข้อเรื้อรังยาวๆนะครับหรือบางคนอาจจะให้สเตียรอยด์ร่วมไปด้วยในระยะแรกๆนะครับไฮดรอกซีคลอโรควินเนี่ย ถ้าเราจะใช้จริงๆเราจะต้องมีการตรวจติดตาม ให้ชัดเจนใกล้ชิดมากๆเพราะว่ามันสามารถทำให้เรามีปัญหาเรื่องตาได้นะครับเราก็ต้องมีการตรวจตา แล้วบางคนใช้ไฮดรอกซีคลอโรควินเนี่ยกลับกลายเป็นโรคที่คล้าย เอส แอล อี นะครับเราเรียกว่า drug induced lupus erythematosus นะครับคือไอ้ตัวนี้มันจะไปทำให้เกิดอาการแบบนั้นขึ้นมาเราอาจจะต้อง หยุดมันนะครับดังนั้นเราก็ต้องตรวจติดตามให้ชัวร์ๆว่ามันไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ มาถึงเรื่องของการป้องกันบ้างนะครับแน่นอนครับป้องกันยุงลายไม่ให้มันกัดเราดีที่สุดก็คือใส่เสื้อสีอ่อนนะครับแขนยาวอย่าให้แขนมันรัดกับตัวมากถ้าเราไปตรงบริเวณที่มันมียุงเยอะๆแน่ๆเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ตัวยาฆ่ายุงเรียกว่าเปอร์เมทรินนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เมทรินเนี่ยไปฉีดพ่นตรงบริเวณ เสื้อผ้าของเราเพื่อไม่ให้ยุงมันมากัดมาเกาะได้นะครับอันนี้คือดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ตรงไหนที่มันมียุงเยอะๆก็แน่นอนต้องป้องกันต้องมีหมอนมุ้งมีทุกอย่างนะครับแต่เดี๋ยวนี้ครับมันมีวัคซีน วัคซีนเนี่ยมีทั้งหมดสองชนิดตอนนี้นะครับตัวหนึ่งเนี่ยชื่อ Ixchiq นะครับ Ixchiq เนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่เป็นเชื้อเป็นที่ถูกทำให้อ่อนแอลงนะครับดังนั้นมันจะไม่สามารถใช้ได้ในคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง นะครับหรือคนท้องเราก็จะไม่ให้ใช้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงประมาณสักหกสิบถ้ามากกว่านั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังเพราะมันเคยมีคนที่อายุเยอะแล้วได้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยแล้วทำให้เกิด หัวใจอักเสบนะครับหรือว่ามีปัญหาอย่างอื่นที่ตามมานะครับคือมีหัวใจเต้นผิดปกติตามมามีปัญหาทางด้านของสมองตามมาดังนั้นเนี่ยในคนสูงอายุเราจึงไม่แนะนำให้ฉีดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวฉีดเข้ากล้ามนะครับหนึ่งเข็มจบไม่มี booster นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งใช้ชิ้นส่วนของเชื้อไวรัสมาทำเป็นวัคซีนนะครับชื่อว่าวิมคุนยานะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ฉีดในกล้ามเข้ากล้ามหนึ่งเข็มจบไม่มี booster เหมือนกัน แต่ว่ามันดีกว่าตรงที่มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุสิบสองเป็นต้นไปแล้วก็ในคนอายุเยอะหรือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยสามารถฉีดได้โดยไม่มีปัญหานะครับอย่างไรก็ตามครับในคนท้องข้อมูลของเรายังไม่ค่อยชัดเจนขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราจะฉีดในคนท้องก็ต้องไปคุยกับคุณหมอเขาโดยทางทฤษฎีแล้วมันไม่ควรจะมีปัญหาอะไรนะครับวัคซีนตัวนี้ ผลข้างเคียงของวัคซีนนะครับมันก็จะมีอาการปวดตรงบริเวณที่ฉีดนะครับอาจจะมีไข้มีปวดกล้ามเนื้อคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้ได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะหรืออันตรายแต่อย่างใดนะครับอ่ะนี่ก็คือกรณีของวัคซีนทั้งสองที่สามารถฉีดได้นะครับนั้นโดยสรุปถ้าใครจะไปเที่ยวจีนตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงตรงบริเวณที่มีการระบาดไปก่อนนะครับถ้าจะต้องไปจริงๆก็อาจจะต้องดูแลไม่ให้ยุงมันมากัดเรานะครับอาจจะมีการใส่เสื้อผ้าที่เป็นแขนยาวสีอ่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีใช้ยากันยุงร่วมไปด้วยนะครับถ้าใครอยากจะฉีดวัคซีนก็ลองไปปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลดูนะครับว่าจะยังไง โรคนี้เนี่ยทุกคนไม่ได้แสดงอาการนะครับจะมีประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แสดงอาการถ้าแสดงอาการก็มักจะเกิดขึ้นภายใน สามถึงเจ็ด วันนะฮะอาการก็จะมีไข้สูงฉับพลันปวดหัวนะครับปวดกระดูกโดยเฉพาะตรงบริเวณ นิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยจะปวดเยอะหน่อยนะครับผ่านไป สามถึงสี่ วันถึงห้าวันก็จะเกิดผื่นทั้งตัวแล้วมันจะคันมากพวกนี้ก็จะทั้งหมดหายเองประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแต่บางคนก็จะมีอาการปวดข้อเรื้อรังซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาแล้วแต่ว่าความรุนแรงของคุณนั้นเป็นแบบไหนนะครับทางที่ดีอย่าเป็นดีกว่าครับไวรัสตัวนี้ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับแต่ว่าความทรมานมันมหาศาลเลยทีเดียว แล้วก็ในคนที่อาการหนักเนี่ยมันมีโอกาสเกิดได้คือในเด็กทารกที่ติดมาจากแม่ตอนช่วงที่ตั้งครรภ์ใหม่ๆเลยตั้งครรภ์ปุ๊บแล้วคลอดแล้วติดเลยอย่างเงี้ยมักจะเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปติดตรงระหว่างแบบตั้งครรภ์ ห้าหก เดือนไอ้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เด็กไม่ติดนะครับเด็กไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็ในคนอายุเยอะในคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆเบาหวานความดันไขมันนะครับพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับหัวใจ โรคหัวใจเรื้อรังโรคสมองโรคอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการโรครุนแรงดังนั้นถึงแม้ว่าชื่อโรคของมันเนี่ยจะดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่คุณจะต้องพาคนไข้ที่มีความเสี่ยงนะไปรักษาเสมอนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดกลับมาบ้านแล้วอาการมันไม่ค่อยดีอันนี้ต้องพาไปโรงพยาบาลเลยอย่าพยายามรักษาด้วยตัวเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่มียารักษาโดยเฉพาะแต่ว่าที่โรงพยาบาลเราสามารถให้การรักษาประคับประคองได้ดีกว่าที่บ้านแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ